สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะและก็จะพาทุกคนนะคะมา ชมร้านอาหารและกับสามีนะคะ ทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างในสถานการณ์โควิดนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกร้านที่สองนะคะ นี่นะคะก็คือห้ามนั่งด้านใน แล้วก็ตอนช่วงเย็นก็ไม่ค่อยมีลูกค้านะคะสนามเทนนิส จะเห็นว่าฝนมันตกนะคะทุกคน ซึ่งมันฝนตกแล้วทีเนี้ยเขารัฐบาลบอกว่า ให้ไป แต่ว่าให้นั่งข้างนอกไม่ให้นั่งในร้าน ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์นะคะทุกคน คือทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะว่านั่งในร้านไม่ได้นะคะ ห้ามนั่งนะคะตำรวจก็จะมาจับนะคะทุกคน ก็คือห้ามนั่งในร้าน นั่งในร้านไม่ได้นะคะทุกคนมันก็ คือแล้วลูกค้าก็ไม่สามารถที่จะมาได้อะ คือเราก็จะเปิดขายเฉพาะเครื่องดื่มนะคะ เวลาที่แบบว่าแบบ ลูกค้าแบบต้องการอะไรเงี้ยคืออาจจะ ถ้าวันที่อากาศดีนะคะเราก็จะขายของได้นะคะแต่ถ้าวันไหนที่อากาศไม่ดีอย่างเงี้ยลูกค้าก็แทบไม่มีนะคะทุกคน วันที่แบบว่าอากาศ ไม่ดีนะคะมีฝนตกช่วงนี้ก็คือทำให้ร้านเราอะ ขาดรายได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนสอันนี้โคสโลก็คือกะหล่ำปลีอันนี้ก็จะเป็น red rotten salad ก็คือแครอทนะคะอันนี้ก็ จะมี2อย่างก็คือซอส Französisch Soße und Italienisch นี่นะคะทุกคนเราก็จะเห็นว่าบรรยากาศของร้านแบบเงียบมากเลยนะคะคือเราสามารถทำคลิปได้เลย แต่คือลูกค้าจะมีมาในช่วงหนึ่งนะคะ ถ้าแบบ ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์เทนนิสเนาะ แล้วก็จะให้ดู บรรยากาศของครัวนะคะว่าเป็นครัวสไตล์ไหนนะคะอุ้ยน่าใสมากเลย นี่นะคะจะของร้านรักเองนะคะก็จะต้องจานจะต้องเป็นจานร้อนนะคะ แล้วก็ที่ใส่อาหารต่างๆลูกค้าก็มาตักอาหารที่นี่นะคะ แล้วก็จะมีช่องอันนี้ก็จะเป็นพวกไอศกรีมหน่อยนะคะก็คืออันนี้ก็ร้อนนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นที่ใส่เมล็ด ของมันเดี๋ยวเรา ต่างนะคะพวกเลอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็น จ่ายด้วยบัตรเครดิตนะคะแล้วก็ ลักพาทุกคนนะมาดูเครื่อง แคชเชียร์นะคะนี่ทุกคน ก็จะมีทอดเท กับคูเข็นนะคะเค้ก นี่นะคะแต่ว่านี้ เครื่องมันไม่ทำงาน เดี๋ยว ล้างจานก่อน เดี๋ยว เอาที่ใส่มาอีกนี่นะคะที่ใส่ เราเตรียมไว้สำหรับตอนที่เครื่องมันเสร็จ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง หั่นพวกซาลามี่นะพวกไว้ทำแซนด์วิชอะไรเงี้ยหั่นเนื้อต่างๆนะคะทุกคน ค่ะ ส่วนน้ำก็จะมีน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะในเครื่องตะ เล็มตะไบมีด นี่นะคะทุกคน ค่ะ นี่ก็จะเป็นด้านนอกนะเราก็จะมองเห็นเลย ว่าฝนตก มีไอศกรีมด้วยนะคะ พาดู ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านนอกของร้านนะคะทุกคน จะเห็นว่า มันก็กว้างอยู่นะคะ ถ้าแบบอากาศดีก็ลูกค้าก็เยอะหน่อยนะ แบบถ้าแบบเปิดปกติอะแบบไม่มีโควิดอะลูกค้าจะเยอะมากเลย ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบสำนักงานบางทีเขาก็มาถ่ายแบบประชุมอะไรอย่างงี้กันเนาะ ฝั่งนั้นนะคะก็จะเป็นอารีนานะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีสนามฟุตบอล เดี๋ยวเราก็จะพาชมเรื่อยๆนะคะว่ายังไงนะคะ